สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมเจอกันวันนี้นะครับเนาะก็ว่าแม่เฮียงก็โทรด่วนมาครับ FC ครับผมอยากว่า แกบอกว่าแกฝันนะครับนะเอาหวยไปเสี่ยงทายนะครับ ก็เลยฝันนะครับเนาะ เกริ่นเอาไว้ก่อนครับว่าฝันนะครับเป็นฝันของแม่เฮียงนะครับ FC ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ส่วนแม่เฮียงจะฝันยังไงก็ต้องไปฟัง จากแม่เฮียงจะเล่าให้ฟังความฝันนะครับ FC ครับเป็นฝันของแม่เฮียงนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับสำหรับ FC ที่เราชมอยู่ประจำอยู่แล้วก็ กดไลค์กดแชร์อย่างเดียวครับนะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังแม่เฮียงจะเล่าให้ฟังว่าแม่เฮียงฝันยังไงครับ FC ครับผม สายเป็นยัง
รับแล้วเด้
เอาสวัสดีแม่เฮียง
ดีจ้าพ่อไหว
เป็นยังไงก็ว่าฝันอีหยังก็คือโทรด่วนมาก
ฝันเมื่อคืนตอนนอนมันเมื่อคืนดอกมื้อเช้านี่ล่ะ เมื่อคืน ประมาณตี
ฝัน
4นี่ล่ะก็เลย นอนต่อนอนต่อมาหลับ มันตี 5ฝัน
เฮ็ดจังไดค่อยฝันได้เสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์บ่เฮ็ดจังได
เสียงเลขเสียงเลข
อ๋อเอาเลขไปเสี่ยง
เสียงเลข 19
เอาเลข19นี่เอามาได้ไส
เลข19เลขถุงเงินบอก
เนาะ
ถุงเงินเพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกแต่เบิ่งคือบ่ได้ลงคลิปของถุงเงิน
เพิ่นบอกมาบอกคราวเดียวเพิ่นกระซิบหูบอกแม่เฮียง519เด้เพิ่นบอกก็เลยเขียนเชื่อง
อ๋อเขียน
เพิ่นบอก519เพิ่นบ่บอกผู้ใดเพิ่นบอกแต่แม่เฮียงกับป้ามนเพิ่นกับ ป้าพรโทรหาก็บ่รับสายเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้บอกเพิ่นก็เลยฟ้าวลงไป
เสี่ยงสองตัวบ่คือสามตัว
เลขสามตัวเลขของถุงเงินเพิ่นมาบอก
เสี่ยงสามตัว
เชื่องสามตัว51 519
519
เชื่อง519ก็เลย ฝัน
เออ
ฝันว่าจักไปไสดอกว่าไปบ้านพุ่นล่ะ ว่าอยู่บ้านว่าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังว่าอยู่บ้านอยู่เรือน
เออ
ไปแล้วก็จังว่าพากันสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็เลยพากันออกไป ถ้าขี่รถไปฮอดสี่แยก
เออ
ฮอดสี่แยกบัดนี้ รถเพิ่นรถคันหลังเพิ่นมาชนรถพ่อใหญ่ไหวบัดนี้ รถชน
พากันไปอีหยังเกาะในความฝัน
สิพากันไปเฮ็ดงานสิไปไสดอกพ่อใหญ่ไว้ล่ะขับรถ บัดนี้เพิ่นว่าให้เฮียงนั่งไปนำน่ะบัดนี้ว่าสิไปเฮ็ดงาน
เออ
ไปแล้วมันรถคันหลังมาชนเราสิกำลังสิจอดไฟแดงนั่นบ่
เออ
รถมอเตอร์ไซค์มันปั่นขี่มาแล้วมันก็ตัดหน้า
อืม
ของรถพ่อใหญ่ไว้บัดนี้
อืม
มันก็จอดทางหน้าสองคันเฮียงกันนั่นบ่
เออ
บัดนี้รถคันหลังมาชนดากรถ ของพ่อใหญ่ไหวชน รถชนดากบัดนี้ก็รถของพ่อใหญ่ไหวพุ่งไปใส่รถมอเตอร์ไซค์สองคันชนต่อกันไปเลยบัดนี้
เออ
ก็จอดที่สี่แยกจอดสี่แยกมันตำรวจเขาก็มาตรวจมาหยังมา คุยกันนั่นล่ะ
เออ
มาคุยกันบัดนี้ทางพ่อไหวว่า รถผมบ่ผิดใดว่าซั่นว่า เป็นจังไดรถเจ้าไปชนมอเตอร์ไซค์บ่รถคันหลังมาชนของผม มันเบรกบ่อยู่เจ้าไปชนเขาก่อนข่อยเบรกบ่ทันว่าซั่นว่า
อืม
คันหลังนั่นว่าจั่งซี้เพราะว่าเขาเบรกบ่ทันเจ้าไปชนเขาก่อนว่าซั่นว่าตำรวจนั่นว่า
เออ อืม
เบิ่งกล้องเบิ่งกล้องบ่ต้องเถียงกันว่าซั่นว่า เบิ่งกล้อง บัดนี้เจ้าชนก่อนเจ้าชนก่อนเพราะว่าไปชนเขาก่อนมันคันหลังมันเบรกบ่ทันมันก็มันชนดากของเฮา
อืม
คันรถของเฮานั่น
อืม
คันที่สอง
เออ
เขาว่าคันของพ่อใหญ่ไหวผิดบัดนี้ เอ้า
อืม
จับพ่อใหญ่ไหวไป
อืม
จะปาเขาไว้จังได๋ข้อยขับรถบ่เป็นยังก็เลยว่าสิ
อืม
บ่ต้องขับดอกข้อยจะเอารถเจ้าไปไว้โรงพักว่าซั่นว่า เอารถเจ้าไว้โรงพักว่าซั่น มันเอาไปเอาไปว่าซั่น ว่าไปโรงพักกันพ่อใหญ่ไหวกับเมียเข้าคุก
อืมคนตายบ่บัดนี้
มอไซค์ตายตายผู้ข้างหน้าตายสองคนข้างหน้าเนี่ย
เออ
แต่โตคันที่สองนั่น บ่ตายไปชนคันข้างหน้าสุด คนแรกเลยสองคนซ้อนกันตายเลย
อืม
ตายสองคน บัดนี้ก็เลยว่าแต่ชนเขาตายแล้วเจ้าก็ต้องเข้าคุกว่าซั่นความฝันน่ะ
อืม
มันก็เลยว่า ยังก็ว่าเอ้าไปก็ไปมันรถเด้ยังระว่างรถสิไว้โรงพักคือกันนั่นล่ะว่าซั่นว่า
อืม
รถเขาเข้าไปโรงพัก เอ้ายังว่า ไปเข้าไปว่าไปเข้าคุกแล้วบัดนี้ มีผู้ใดมาเยี่ยมได้ก็เข้าไป
อืม
เข้าไปแล้วอัน เดี๋ยวเขาอยู่หั่นละว่าซั่นว่า ก็แยกกันเด้พ่อกับเมียแยกกันเขาบ่ให้ปนกัน
อืม อืม
ก็เขาก็แยกผู้ชายตัวผู้ชายผู้หญิงตัวผู้หญิงแม่นบ่ ยังก็เลยเข้าไปนำเขา
อืม
ยังก็เอ้า เขาว่าเขายังว่า ถึงเวลาออกมันก็จะออกเองดอกยังได้ว่า
อืม
ยังเลยหูเมื่อขึ้น
เอ้า
เลขเข้าแล้วบ่ยังว่ามันเลขรถบ่ยังว่า
รถคันหลังอันนี้
ทะเบียนรถคันหลังนั่นมัน059
อืม
059รถคันหลังนั่นชนน่ะไปเห็นรถเขา059
เอา บ่ได้เบิ่งทะเบียนกันติบ่ได้คุยกันติกับคันหลัง
ก็บ่ได้คุยแต่ว่าเขาพอไว้นั่นคุยกับเขาแต่ว่าเฮียงบ่ได้เฮียงบ่สนใจเฮียงก็ยืนอยู่ข้างหลังข้าง
อืม
ยังยืนข้างๆมันก็เฮียงก็เลยไปเหลียวเห็นรถข้างหลังนี่สิชนรถของเฮานั่นชนรถแล้วบัดนี้เฮียงไปเหลียวอันทะเบียนรถเขาว่าคันนั้นมันเป็นทะเบียนอีหยังเฮียงก็เลยไปเบิ่งว่า059
อืม อืม
ยังเห็นน่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยเอาไว้ก็คุยกับเขาเฮียงก็ยืนฟังอยู่แต่ว่าเฮียงก็บ่เฮียงก็เลยว่าเขาก็ว่าบ่ให้แล้วคนตายแล้วเขาว่าคนตายแล้วตำรวจมาเขาก็ว่าเจ้าชนเขาตายว่าซั่น
อืม อืม
นี่มันเลขมันตายมันจังไดเฮียงก็บ่ฮู้คือกันเฮียงก็สั่นเบิดเดะเฮียงก็ยืนอยู่เฮียงก็เว้าบ่ถูกคือกันว่าชนเขาตายแล้วหมู่ความสิเฮ็ดยังสั่น
อืม แต่ว่าเอาเลขถุงเงินไปเสี่ยง
เลขถุงเงินไปเสี่ยง
เออ
519
อืม
เอาว่าชนกันทั้งหน้าตายตัว
เออ
นี่ว่าเอ้า
เออขั้นเออส้นกันน่ะขั้นหน้าก็ตาย
จ้างปันจังซี่ยังว่า เออคันหน้าเพิ่นตายผู้ชายสองคน
เออ เออ
ชนตายทั้งสองคนเลยผู้ชายเป็นผู้ชายทั้งสอง
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าอายุเท่าใดแต่ว่าเฮียงก็บ่ฮู้ว่าไปถามบัดนี้คนที่ว่าคันปล่อยชนคนนั้น
เออ
บ่ตายตัวนี้บาดเจ็บถูกคันรถไปชนเขานั่น
เออ
ไปชนพุ่งใส่คันนั้นคันนั้นกระเด็นออกไปเลย
อืม
กระเด็นออกไปเลยกระเด็นออกทั้งข้างไปทั้งสี่แยกไปเลย
เออ
กลางสี่แยกเลยพ่อกลางสี่แยกเลยเด้
เออ
ชนกลางสี่แยกเลยนี่มันสิอายุเจ้าของบ่คือสุดนั่นเห็นบ่มันตัวใด504บ่
เออ
เออนั่นล่ะมันสิมา504
เอามันเกี่ยวกับเอาเลขไปเสี่ยงบ่แม่นติ
เสื่องเลขอยู่แต่ว่าตอนนั้นมันเสื่องเลขมันกับ519อันตัวส้นนั้นเป็นรถพอไว้ส้นเขาบัด
เออ เออ
เขาพอไว้เบรกแล้วมันรถคันหลังมันเบรกบ่ทันมันก็มาเบรกส้นของพอไว้บัด
เออ
เออ
แต่เลขที่เอาไปเสี่ยงกันคือ 519
แล้วมันสิเป็นตัวใดเอา ฮะ
เลขที่เอาไปเสี่ยงกันคือ519
519เลขของถุงเงินเพิ่นขึ้นมาบอกหยังเพิ่นบ่ทันบอกผู้ใดตัวนี้
เออ
เพิ่นสิบอกเป็นบางคนเพิ่นโทรบอกให้แต่ประมวลเพิ่นเท่านั้นเองเพิ่นบอกประมวลเพิ่นเพิ่นก็มาบอกหยังเพิ่นก็ไป
อืม อืม
เพิ่นบ่อยู่เว้าเพิ่นบอกแต่กับประมวลเพิ่น
เออ
ประมวลเพิ่นโทรมาถามว่าอั่นเห็นลูกบ่อยู่อันถุงเงินอยู่บ่เอาเพิ่นไปแต่หลายมื้อแล้วตัวเพิ่นบัดนี้ทางบ่พอข้าวเพิ่นก็มาบอกเพิ่นว่าไปบอกประมวลอยู่เพิ่นว่าประมวลเพิ่นโทรมาหาเฮียได้บอกกับลูกบ่ลูกขึ้นมาว่าซั่นว่า
เออ
บอกอยู่เพิ่นบอกเลขเพิ่นก็ไปว่าซั่น
อืม
โทรหาป้าพรเพิ่นบ่พรเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็เลยป้าพรบ่ได้รับเพิ่นก็เลยบอกประมวลไว้เพิ่นก็สั่งแม่เฮียงว่าให้บอกป้าพรนำแม่เด้อแม่เพิ่นน่ะก็เลยบอกป้าพรเพิ่นว่า
อืม เออ บัดนี้อันคันที่ถูกชนนั่นตายหันบ่ได้เบิ่งทะเบียนเขาติ
บ่ได้เบิ่งข้าจะสั่นว่าเขาตายน่ะ
อืม เออ
เขาจะสั่นเขาจะย้านก็เลยบ่ได้เบิ่งก็เบิ่งแต่คันหลังยืนเบิ่งคันหลังข้างหลังอันว่าคันหลังมันมาชน
เออ เออ
เขาก็เบิ่งกล้องเขาว่าพอไหวผิดว่าซั่นว่า
เออ
พอไหวชนเขาก่อนว่าซั่น
อืม
เอาลูกมาเบิ่งตำรวจเขาก็โดนเติบแล้วตำรวจจังมานะ
คันที่ตำท้ายรถเฮาหันเป็นคัน ทะเบียน059ติ
ทะเบียน059
อ๋อ
ทะเบียนที่คันรถของเฮานะ คันมาชนน่ะ
อืม อืม
ยังว่าเอ้ามันเลขลูกเขาแล้วบ่อิหยังวะ ต้องใส่เลขถุงเงินเขาแล้วละอิหยังวะ
อืม
เพิ่นก็เพิ่นบ่ทันบอกเด้มันออกคลิปเพิ่นว่าเพิ่นพาไปก่อนเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็บ่ได้อยู่เว้า
อืมบ่
ก็มีแต่ปู่กวางแล้วก็ปู่กวางกับหนุ่มบ่ เพิ่นอยากเว้าเพิ่นว่าอั่นน้องบ่อยู่ ก็ว่าเฮ้อเดี๋ยวคลิปพ่อบ่มีลงแม่เพิ่นว่าผมก็ฝันอยู่ไปบ้านแม่ก็ฝันอยู่ดอกแม่เพิ่นว่า
เออ
ก็ถามว่าฝันจังได๋ล่ะตัวอันหนุ่มก็เลยว่า
เอออันนี้ล่ะอันตัวที่ว่าเฮา ฝันนั่น ทะเบียนรถนี่คันหลังคันที่มันตามรถเฮามัน059
059
รถของพ่อไหวหันมันเป็น9584
95 84ตัวนี้
เออมันก็ตรงกันคือ59กับ95
เออแม่นอยู่
อืมแต่บัดนี้มันบ่มี คือว่าคนตายเนี่ยมันเป็นศูนย์
บ่มีศูนย์ เออคนตายก็สองคนดิ
เออ
มันจะเรียกสองตัวบ่
แรกแล้ว เออก็อาจ
มันตายสองศพ
เอออาจจะเป็นสองตัวก็ได้ทั้งหน้าอาจจะเป็นสองตัว 59 95 นี่ก็ได้
เออ ตายทั้งหน้าแม่นๆๆเขาตายทั้งหน้าสองคน
เออข้างหน้านี่
มันจะเรียกทั้งหน้า
เป็น95ของพ่อไหว
เออ ก็บ่แน่เลขอายุเจ้าของพ.ศ.เจ้าของน่ะมันเคยออกเอากันไว้นำเนี่ยเขียนไว้นำเนี่ย
9559
เออ
มันบ่
สอง
อืม
สองศพ รถสี่คัน
อืม มันบ่แม่นนั่นดอก อันนี้แหละบ่95ก็59นี่ล่ะ
มาส้นดากรถนี่เขามาส้นดากรถ ชนเขาก่อนตายแล้ววันนี้เขาเบรกบ่อยู่เบรกแล้วเขาชนเขาแล้วเขาจอดนั่นบ่คันหลังเขามาชนรถเฮาข้างหลังแหม
อืม เออ เออ
วันนี้เฮียงลงมา
คันหลังหันก็เป็น059อืมแต่ว่าตายสองคน
059ก็เลขถุงเงินดิ
เอ้า
บ่เลขอันบ่แม่น059เลขอันรถเขามาชนเนาะ
อืม
บ่แม่นดอกพ่อใหญ่มันต้องรถเฮานี่ล่ะ
มันก็ตัวเลขตัวเดียวกัน59 95นั่นนะ
นั่นล่ะ
แต่ว่ามีศูนย์แต่ว่าสองคนเท่านั้นหนึ่ง
เออสองคนตาย
เออสองคนตายเท่านั้นหนึ่ง เอาครับ FC ครับ
มันสิแม่นบ่สองมันสิได้ออกสองตัว
เอา FC ก็เตียวนำแล้วครับเด้ออันนี้แม่เฮียงเป็นผู้ฝันครับเลขที่แม่เฮียงเอาไปเสี่ยงคือ1519แต่ว่าคันที่มาต่ำท้ายหันคือตัว059มาต่ำท้ายคันรถพอไหวคันพอไหวหัน9584บ่แน่ล่ะก็เดี๋ยวสิลงให้ทั้ง3ตัวครับพี่ครับ9584นะครับเด้อ
519 เลขของถุงเงิน
FC ก็ไปแยกเอา
มันก็เลขพ. ศ.พอไหวนำแน่
9584
04 05น่ะ
เออ
05ก็มีตัวเลขอันรถชนท้ายน่ะ
เออ เอาให้ไปตัดเอาครับพี่ครับผมไปตัดเอาเนาะครับว่าลงหลายๆเต็มหน้ากระดาษซ้ำนี่ก็สิเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะ
บ่ตัดก็สิว่าลงอีกมันสิว่าบ่ได้ซื้อมันสิว่าอีกอะเพราะไว้บ่ลงไว้สิว่า
มันก็มีมันมีอยู่ในนี่เด้05ตัดเอา059มันก็เลขอยู่ในนี่มันเป็นอาจเป็นสองตัวเท่านั้นก็ได้ มันอาจจะบ่เป็นสามตัวอันนี้เป็นความฝันของแม่เฮียงนะครับเด้อ FC ครับผมลงให้เต็มๆ
อันนี้ตำรวจจับเขาคุกก็บ่ไหว
ครับผม เอา FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทางให้สื่อครับส่วนความฝันแม่เฮียงเป็นผู้บอกให้ฟังเนาะครับเนาะเพราะไว้บ่ได้ฝัน ก็เฮาก็มาตีเอาแต่ความฝันนั่นนะครับวิธีครับผมรถมันตำกัน นะครับเนาะตำแต่ว่าพอไว้ไปตำเขาตายสองคนมาสั่น ก็ให้ว่า
ตำตายสองคน ผู้ชายทั้งสอง
ครับบัดนี้ก็อาจจะเป็น50ก็ได้ครับคนตายผู้ชายเนาะครับเนาะ ก็อยู่ในนี้แหละครับ 0550 0990 นะ
ตายสี่แยกตายสี่แยก
ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับสวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ